เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยหืมตื่นเต้นตื่นเต้นคราวนี้ได้ดู fan art ของพวกเราในโรงหนังน้องไข่ต้มไม่อยู่เอารูปมาดูแทนเฮ้ย
จัดมารูปแรกให้ไวโอ้โห
โอ้โห
ไข่นาวก้อนตาเป้า
และทำไมคุณไข่ทำหน้าบึ้งแบบนั้นนะครับ
ไอ้แกมีเรื่องอะไรเครียดอยู่ปะวะเจ้าไข่
ระบายกับพวกเราได้นะครับเพื่อนกันเฮ้ยเขาวาดมาหน้าตาแบบนั้นเองเว้ยฉันไม่ได้เป็นอะไร หืมคุณไข่รวมร่างกับสมหมาย
ใครวะ
น่าจะเป็นตัวการ์ตูนจากช่องหนึ่งเหมือนรอบที่แล้วแหละแต่มันเท่ดีเว้ย
โอ้ยทำอะไรของแกวะเนี่ยเจ้าไข่โอ้โหเจ็บจี๊ดเลย
เฮ้ยโทษทีเว้ยนี่รูปคุณนาวครับตาสองสีซะด้วย
ก็เท่ดีนะแต่ผอมแห้งไปหน่อยว่ะต้องไปออกกำลังกายเพิ่มจะได้มีกล้ามเนื้อแข็งแรงหน่อยเฮ้ย
มาลงนวมกับฉันหน่อยไหมล่ะไอ้นาวฉันจะเป็นคู่ซ้อมให้แกเอง
เจ้ยไม่เอาครับคุณทานยังไม่อยากตุย ฉันกำลังยืนอยู่บนเนินหญ้าสีเขียวเพียงลำพังท่ามกลางสายลมที่บางเบาและอ้างว้าง
อ้างว้างที่ไหนล่ะก็มีฉันอยู่ข้างๆนี่ไง
เจ้ยเจ้ยเฮ้ยเบาๆจักรจี้เฮ้ยเขินด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่น fan art เธอน้องเยลลี่
ไว้ไว้ไว้ลุคนี่เท่ไม่เบาเลยนะเนี่ย <laughs> ฉันดูเป็นไงมั่งในนาว
โอ้โหยดูเป็นสาวห้าวเล้าใจมากเลยจ้าเฮ้ยเท่จนฉันเขินเลยนะเนี่ยเฮ้ย
รูปนี้คุณเยลลี่มีหางด้วยครับ
เฮ้ยน่ารักเหมือนลิงนี่เอง
แมวเหมียวตาหาพยักนี่น่ารักเปล่าเฮ้ยแมวเมียวแมวเมียว
ว้าวอันนี้ตาแบ๊วน่ารักจังแอบเซ็กซี่ด้วยเฮ้ย
ว้ายเขินจังที่รักชมไอ้เขิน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 
อาจารย์ เฮ้ยน้องเยลลี่อีกแล้วทำไมชอบวาดเธอกันจังเลยชักจะหึงแล้วนะเนี่ยเฮ้ย
หืม fan art ยังจะหึงอีก
นี่ไงนายนาวมีลูกคู่ของเราแล้วน้องๆเขารู้ว่าเราเป็นแฟนกันไม่ต้องหึงแล้วนะนี่ นี่แน่นี่แน่
โอ้ยเอาอีกแล้วโอ้ยพอแล้วเฮ้ย
เฮ้ยนั่นคุณนาวกับคุณไข่นี่ครับใกล้ชิดกันน่าดูมีรูปหัวใจอยู่ข้างหลังด้วยเฮ้ย
นี่นายไข่คิดจะแย่งแฟนฉันเหรอฮะ
เย้ยก็เขาวาดมาแบบนั้นเองฉันไม่เกี่ยวปะโท
เฮ้ยมันคือ fan art ใจเย็น
เฮ้ยเอะอะอะไรกันนักหนารำคาญเว้ย
นี่ขอโทษค่ะ
เฮ้ยขอโทษครับเฮ้ยเสียงดังไปหน่อย
เฮ้ยนั่นฉันนี่หว่าแล้วก็มีพวกแกด้วยเว้ย
โอ้โห
โอ้โห
ลายเส้นโคตรแนวอ่ะ
มีพระไข่เจ้ามาด้วยเว้ยสา
สาธุ
ธุ
เห็น fan art ตัวเองแล้วฮึกเหิมทุกทีเลยวะเฮ้ยมีกำลังใจขึ้นแยะ
เหมือนกันครับคุณทานน่ารักทุกตัวเลย
น้องๆเก่งมาก
รู้สึกถูกรัก
เฮ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีกเฮ้ยโอ้โหลายเส้นจัดเต็มมีใครบ้างวะน่ะนับไม่หวัดไม่ไหวเฮ้ยตาลายแย้ว
อุตส่าห์วาดมาให้พวกเรา น่ารักจัง
เย้ ดีใจดีใจดีใจไอ้ยะอันนี้แก๊งสาวๆเซ็กซี่กินกันไม่ลงเลยเว้ย
ดีใจดีใจดีใจ
วินั่นมีน้องน้ำแข็งด้วยแสดงว่าคนวาดแฟนตัวจริงนะเนี่ย
ดีใจจังมีคนรู้จักฉันด้วย
อ้าวมาดู fan art กับเขาด้วยเหรอจ๊ะเนี่ยไอ
อืมต้องกลับช่องฟิตก่อนนะเดี๋ยวละลาย
อันนี้ใครมั่งวะเนี่ยมองไม่ค่อยชัดเลยว่ะ
ถึงภาพจะเบลอแต่รักเธอชัดเจน เงียบกริบ
เย้ เอาส่งเสียงให้เจ้าก้อนมาหน่อย งอ อันนี้ขนกันมาทั้งเรื่องเลยมั้งเนี่ยถ้าใครดูไม่ทันไปหยุดดูกันเอาเองนะครับเฮ้ยว่าแต่ไอตัวแดงๆนั่นใครวะหรือว่า
หมวกชมพู่ จินตนาการสุดๆ
จินตนาการสุด
ชุนชุน
รูปนี้มัน
ไอ้ดำๆนั้นฉันปะวะมีซิกแพคด้วย
ๆพวกเราเป็นมนุษย์ต่างดาวไปแล้ว
ขางี้ยาวๆ
จินตนาการอีกแล้ว
จินตนาการอีกแล้ว เฮ้ยมีคนวาดแฟนอาร์ตเจ้ากอหญ้าด้วยว่ะ
ลูกนกที่ไอ้มนุษย์มันเก็บมาเลี้ยงแล้วตุยใช่ป่ะ
เออ หลับตาไว้อะไรให้เจ้ากอหญ้าสามชั่วโมงฮะฮะสามชั่วโมงเอออืม เฮ้ยเฮ้ยแฟนอาร์ตกรูดมาแล้วโอ้ยดีใจดีใจนึกว่าจะไม่มีซะแล้วเฮ้ยฉุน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 ฮ่านี่ดูเด็กก้อนหอมเทเปล่าเฮ้ยฉุนฉุนฮ่าอุ้ยฉุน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 
ว้าว นี่แฟนอาร์ตก้นหอมนี่นะ
ตายแล้วสวยเวอร์
เฮ้ยโอ้ไมกูดเฮ้ยสวยๆทางนู้นเว้ยเออสวยๆหอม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 
เฮ้ยไข่นั่นใช่ฉันปะวะ
เฮ้ยก็แกโดนต้มไงแล้วกำลังจะโดนบีบด้วย
จุกแย่เลยครับโดนบีบไข่ น่ารักดีเว้ยถ่ายรูปไว้ดูดีกว่าอืมอย่าถ่ายภาพในโรงภาพยนตร์โดยไม่ได้รับอนุญาตมันผิดกฎหมายได้นะครับ
เฮ้ยดีมากเจ้าก้อนเพื่อนที่ดีต้องรู้จักตักเตือนกันอืม
เฮ้ยนั่นไงแค่หยิบมือถือ เอ็ก บี ไอ ก็มาเลย
นี่มันแค่รูปแฟนอาร์ตเว้ยปะโทตัวจริงเห็นว่าติดภารกิจไปตามจับเจ้าบล็อกโคลี่อยู่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวโทรหาก็ได้นี่
เฮ้ยคุณนาวเมื่อกี้ผมพูดอยู่แมปแมป
เอ้าโทษทีลืมตัว
เฮ้ยไอ้นาวในคลิป อี พี ห้าสิบห้านี่หว่าเฮ้ยดูหน้าแกดิมีหญ้างอกบนหัวด้วยโคตรเท่เลย <laughs> โอ้ยยังฮา
เออฉันยังหาหน้าตัวเองเลยว่ะ
ชุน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  ชุนชุน
นั่นน่ะฉันมาอีกแล้วเว้ยมีผมมาด้วยหาอีกเหมือนกันแต่เมื่อกี้หัวเราะไปเหนื่อยละช่างจินตนาการกันจริง
ไปเอาวิกที่ไหนมาใส่วะน่ะ
เฮ้ย เอ็ก บี ไอ โทรกลับมาว่ะ
ทั้งเสียงทั้งแสงหน้าจอรบกวนเพื่อนๆเสียมารยาทมากครับแย่ที่สุด
เย้ยเขาขอโทษ
เฮ้ยหยุดโวยวายกันได้แล้วอย่าให้มีครั้งที่สามนะเว้ยเฮ้ย
เย้ยขอโทษครับ
ขอโทษครับ เฮ้ยแฟนอาร์ตฉันอีกแล้วว่ะคราวนี้ดูร้ายๆไม่กลัวใครซะด้วยเว้ย เห็นแล้วไข่แดงมันพุ่งพล่านเลยว่ะเฮ้ย
สักยกไหมเล่าเจ้าไข่พุ่งพล่านนักไม่ใช่เหรอ
เย้ยไม่ละครับผมพูดไปตาม
เฮ้ย
feeling
เงอ
โอ้โหเฮ้ยเปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทันเลยว่ะรูปนี้คาวาอี้เกิน
น่ารัก
โอ้เห็นแค่รูปยังเคลิ้มเลยว่ะเฮ้ย
โอ้ว้า
โอ้ว้าว
ว อืมอันนี้มาเป็นรูปทรงลงสีพื้นๆเรียบง่ายดูไม่ซับซ้อนดีครับอันนี้มีแต่ลายเส้นบนพื้นขาวดูสะอาดสะอ้านดูคลี่คลายดีว่าแต่นี่มันลูกกีวีนะไม่ใช่มะนาว
โอ้โหเฮ้ยทำไมมันคลี่คลายลงเรื่อยๆวะเนี่ยอีกนิดเดียวก็ฉากเปล่าๆแล้ว
อืมมาแนวรวมแก๊งดูตรงกลางสิครับ
ซ้ายบนมีแก๊งซอด้วยเว้ย
ขวาบนก็มีเจ้ากอหญ้าด้วยแจ่มเลย
แจ่มเลย
ชุนชุน
เฮ้ยรูปนี้น่ารักดีว่ะดูเจ้าก้อนดิเฮ้ย
ไฮไลท์อยู่ด้านล่างเว้ยน้องเปิ้ลกำลังบอกรักแกว่าเจ้าก้อนเฮ้ย อืม ผมก็รักน้องเปิ้ลนะครับอืม
โอ้โห
อิจฉาเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ดูฉันดิดุดันดังทะมึนชะมัด
อืมคุณฐานหน้าอย่างกวีน่อมเลยครับ
สดใสชะมัดเลย
เห็นแล้วมีความสุขจังทุกรูปเลยเนี่ย
น่ารัก
น่ารักไปหมดเลย
เฮ้ยไอ้มนุษย์มันวาดได้อย่างนี้ปะวะ
โอ้ยไอ้มนุษย์เหรอออน
มนุษย์อุตส่าห์เหมาลงให้เราดู fan art นะครับ
เฮ้ยรีบกลับดีกว่าวะ
คิดถึงบ้านเหรอไอ้นาว
เฮ้ยเปล่าคิดถึงชั้นวางไข่
เฮ้ยนั่นละบ้านของพวกเราเว้ยอืมไปครับ go home
แล้วคิดถึงฉันหรือเปล่าในนาว
คิดถึงจ้า
นายก้อนว่าไง
ผมก็คิดถึงน้องเปิ้ลครับอืมโหยอิจฉาเว้ยโทรหาน้องไข่ต้มมั่งดีกว่าอืมออกไปโทรข้างนอกครับคุณไข่ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่เฮ้ยโอโอโอเคโอเคแหมไอ้นี่
ดีมากอยู่ในสังคมต้องรู้จักปฏิบัติตามกฎนะจ๊ะ
แล้วถ้าอยู่ในใจละจ๊ะ
ก็ปฏิบัติแบบนี้ไงอืม
เฮ้ยพอแล้วเว้ยเลี่ยน ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ไม่กดข้ามโฆษณาด้วยก็ดีครับเฮ้ย
นี่สับตะไคร้ครับ เฮ้ย fan art เซตใหม่มาแล้วเว้ยแต่จะส่งให้แก๊งอะไรก็ตูนในบ้านดูแบบไหนดีวะรอบนี้อืมเฮ้ยช่วยคิดหน่อยดิได้ยินเปล่า
เอานี่ไปโทรศัพท์ส่งออก fan art
เอ๊ะมันก็โทรศัพท์ธรรมดานี่หว่าแล้วมันพิเศษตรงไหนอะใช้ไงวะ
แตะตรงรูปที่จะส่งแล้วก็ถ่ายปื๊ดไปเลยเดี๋ยวก็รู้เองแหละขี้เกียจอธิบายแล้ว
เอ้าเฮ้ยไหนลองดูสักรูปดินะรูปนี้แล้วกันเอ้าปื๊ด
เฮ้ยอะไรวะนะ
นั่น fan art พวกเรานี่หว่า อยู่กันครบครู่เลยเว้ยน้องไข่ต้มบอกรักฉันด้วยอืมสวีทแหวนเววโหเฮ้ยมันส่งงี้เลยเหรอวะเฮ้ยเข้าท่าเว้ยใช้ได้ใช้ได้เฮ้ย
เฮ้ยรูปมาไงวะเนี่ยไอ้มนุษย์
นี่ไงโชว์ให้ดู
หืมโอ้โหส่งอย่างเฟี้ยว
คุณไข่กับคุณนาวอยู่ใกล้สาวๆหน้าแดงแป๊ดเลยครับอืม
น่ารักสุด
ๆอุ้ยตายเขิน
หมายถึง fan art นะครับ
อืมอะชื่อ
อ้าวสนุกใหญ่เลยทีนี้
เฮ้ยไอตัวนั่นมันคือแกว่ะเจ้าไข่กำลังวิ่งไล่ไอ้นาวอยู่เลยน่ะมันไปเวนั้นได้ไงวะ
ไอ้เจ้าไข่เป็นไคจูไปซะแล้ว
อืมน่ากลัวครับรูปต่อไป เฮ้ยผมกับน้องเปิ้ลอิงแอดแนบชิดเฮ้ยจะหวานเกินไปแล้วเว้ยเจ้าก้อนแหมเฮ้ยเหม็นความรักว่ะ
งานแต่งต้องมาแล้วเว้ยเจ้าก้อนเฮ้ย
จัดไป fan art จัดให้แล้วเว้ย
โอ้โห
ชุดไทยก็มาว่ะ
เฮ้ยไอ้มนุษย์ยืมใส่ซองสองหมื่นดิช่วยงานเจ้าก้อนมัน
เฮ้ยใส่เยอะจังวะ
ว้ายตายแล้ว
อ้าวยินดีด้วยใช่โย เฮ้ยเขินเลยครับเอาไปต่อ โง่คุณนาวลุคนี้มาแบบ bad bad เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง
เฮ้ยมันแน่อยู่แล้วเฮ้ย
ไม่ถ่อมตัวซะหน่อยอะครับยังมีอีก ไอ้ยะอันนี้ได้ feel โอป้าเว้ยทำไมคุณนาวต้องเหล่ท่อตลอดเลยครับ
เฮ้ยหล่อเท่เว้ย
เฮ้ยแล้วเอาแว่นมาจากไหนเยอะแยะวะ
เฮ้ยเอาหน้านี่มันการ์ตูน
นี่นี่ก้อนหอมไอ้กรูดดู fan art นี่เฮ้ยชืบ ไงเซ็กซี่นะเราอ่ะก้อนหอมใส่เสื้อเขียวเหนียวซับซะด้วย match กับไอ้กรูดเลย แล้วดูนั่นดิรูปครอบครัวกรูดเว้ยเขาจิ้นให้แกกับน้องก้อนหอมมีลูกด้วยกันด้วยนะชื่อน้องฝักบัวเลี้ยงลูกกันดีๆนะเว้ย
เฮ้ยฉุนฉุนไปกันใหญ่แล้วฉุนฉุน
รูปต่อไป
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ
เขียนว่าไข่ว่ะเฮ้ยนั่นฉันจริงๆเหรอวะเนี่ย ว้าวและต่อไป ใครเป็นใครบ้างวะน่ะหืมจินตนาการอย่างหนักหน่วง
เฮ้ยแต่สนุกดีโอ้โห
เฮ้ยรูปนี้เหมือนจะเป็นรูปรวมอะไรก็ตูนขอบคุณที่วาดส่งมานะครับแต่มันมองไม่ชัดเลยอ่ะ อืมมันเป็นเพราะฉันเบลอหรือว่าเธอไม่ชัดเจนวะ
อันน่ะแก่แล้วก็หูตาฝ้าฟางเงี้ยแหละไอ้มนุษย์
รูปนี้เว้ยโทนเข้มดำทะมึนมาเลยว่ะดูดิเน้นลายเส้นเพียวๆเลยมันกำลังจ้องมองพวกเราอยู่
เราก็จ้องกลับดิกลัวที่ไหนแล้ว
มาสดใสกันบ้างมาทั้งไวท์บอร์ดเลยเน่วาดน่ารักดีนะเว้ยทำเป็นเล่นไปดูดิแต่ละตัว
ชอบชอบชอบ
ยังมีอีกเว้ยอะชื่อ
โอ้โหดูลีลามัน
เฮ้ยอันนี้มีสไตล์ว่ะดูหน้าแต่ละตัวดิเฮ้ย
เฮ้ยรูปทรงก็น่าสนใจเว้ยแถมยังหาด้วยเฮ้ยชอบว่ะชอบ
จินตนาการสุดๆดูอะไรกันเหรอดูด้วยดิ เฮ้ยชืบเฮ้ย ไม่ได้แอมหรอกเว้ยเฮ้ยนั่นคุณนาวนี่ถืออาวุธเปื้อนเลือดด้วยเฮ้ยไปทำอะไรมาดูน่าสงสัยว่ะต้องโทรแจ้ง เอ็กบี ไอ แล้วเว้ยเจ้าก้อน เอ็กบี ไอ มาแล้วมอบตัวเหอะไอ้นาววางอาวุธลง
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลย เอ้านั่นมีหนีด้วย fan art ไล่ล่ากันได้ด้วย
เฮ้ยเอาหน้านี่มันการ์ตูน แล้วรูปนี้พวกแกดูหน้าเหวอๆว่ะไม่มีข้อความอะไรมาด้วยพวกเขากำลังมา
เฮ้ยใครมาวะ
ไม่รู้เหรออ๋อ ก็พวกในรูปนี้ไงนี่มากันหมดเลยเว้ยมีใครบ้างวะน่ะ
เฮ้ยโอ้โหชัดๆเลยมีน้องไข่ต้มตัวเบิ่มเลยน่ะ
เฮ้ยแล้วใครอีกวะเฮ้ยไอ้นั่นมันใช่ใช่ไอ้นี่ปะวะตัวไหนครับตัวไหนครับเฮ้ยไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวให้คนวาดมาอธิบายเองดีกว่า เปิดคลิป
เฮ้ยมีคลิปด้วยเหรอ
สวัสดีครับวันนี้ฮิโร่ วาดอะไรก็ตูนครับ มี ไข่ งาวก้อน นกเปิ้ล เยลลี่แล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ เอ็ก บี ไอ แล้วก็ กูดแล้วก็หอมแล้วก็ ผีไอติมแล้วก็ซอ
โอ้โห ชอบดูช่องพี่เขามากเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหโอเคน้อง
อ๋อตัวนั้นฉันเองนี่หว่ามีผมอยู่มุมขวาบนนู่น
และใช้เส้นสีแดงวาดด้วยนะนึกว่าเส้น S line
ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มีส่วนร่วมในการส่ง fan art เข้ามาในทุกรูปภาพด้วยนะครับขอบคุณครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย fan art รอบล่าสุดมาแล้วนะเว้ย
เอาก็จัดมาดิ
เออเอามาดูเร็วอย่าลีลา แต่รอบนี้ขอนำเสนอแบบใส่เรื่องราวผสมจินตนาการเข้าไปด้วยแล้วกันนะเว้ยคิดซะว่าฟังนิทานโดยที่มีพวกแกเป็นตัวเดินเรื่องแล้วกันโอเคป่ะ
โอเคจัดไป
ไป ณบ้านที่แสนอบอุ่นมีเจ้าไข่กับซุปก้อนอาศัยอยู่บนชั้นวางไข่
เฮ้ยฉันก็อยู่เว้ย
เออไม่ลืมไว้ไอ้นาวหยอกเล่น
อ๋อเค
ชั้นวางไข่อยู่ในความดูแลของคุณตู้เย็นที่เปรียบเสมือนเป็นกุลสตรีแสนสวยที่ทั้งใจดีและมีความเย็นฉ่ำมากแต่ค่าไฟก็ฉ่ำเหมือนกันแล้วอยู่ๆก็มีเยลลี่สาวเปิดประตูช่องฟรีซออกมาไอ้นาวเห็นเข้าก็รีบแอคหล่อเป็นหนุ่มโอปป้าเกาหลี
ว่าไงจ๊ะน้อง
เฮ้ยโอ้โหยังหล่อครับน้องเยลลี่เห็นว่าไอ้นาวมองก็เลยแอคสวยเป็นสาวเซ็กซี่เยลลี่รสส้มหุ่นเพรียวลมไอ้ยะปิ๊งกันเข้าแล้ว และน้องเยลลี่กับไอ้นาวก็รักกันแต่รักกันหวานเกินดูเจ้าก้อนทำหน้าดิคงจะกำลังหมั่นไส้แต่ไม่ใช่หรอกแค่เห็นแล้วทำให้นึกถึงน้องเปิ้ลอยากสวีทกับแฟนตัวเองมั่งก็เท่านั้นเองเจ้าก้อนก็เลยรีบล่อนลงไปหาน้องเปิ้ลที่ชั้นล่างของตู้เย็นเลยครับ ส่วนเจ้าไข่ก็รีบวิดีโอคอลหาที่รักด้วยเหมือนกัน ทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าน้องไข่ต้มเขาก็จะเห็นภาพอนาคตที่เคยวาดฝันไว้ด้วยกันวันที่ไข่ทั้งสองฟองได้ยืนคู่กันในชุดแต่งงานหวานเจี๊ยบ จากชีวิตที่เปรียบเสมือนเป็นแค่ลายเส้นภาพวาดในกระดาษพอมีสาวๆเข้ามาเติมเต็มในหัวใจก็ทำให้ชีวิตเจ้าพวกนี้มีสีสันขึ้นมาเลยครบคู่เฮ้ย โอ้ยมนุษย์อย่างเราเราเห็นแล้วยังอินตามเลยกลิ่นความรักอบอวลไปทั่วทั้งบ้านแล้ว จนกระทั่งคืนหนึ่ง
ขอโทษนะ แต่ถึงเวลาบอกลากันแล้ว
เฮ้ยมีระเบิดตกลงมา
หลบไป
น้องไข่ต้มตุยเพราะปกป้องเจ้าไข่ไม่จริงไม่จริงไม่นะน้องไข่ต้มฮะเจ้าไข่ฝันร้ายแล้วทำไมฝันแบบเนี้ยพอเล่าให้เพื่อนๆฟังต่างก็ลงความเห็นว่ามันคือ
ลางร้าย
ลางร้ายแก๊งชั้นวางไข่ก็เลยพากันไปไหว้ขอพรพญานาคในคืนวันเพ็ญที่เห็นโลโก้อะไรก็ตูนก็เพื่อความสบายใจอะนะสาธุ พอสบายใจแล้วก็กลับมานอนต่อคืนต่อมาเจ้าก้อนฝันเห็นภาพเพื่อนๆและแฟนอยู่ด้วยกันครบคู่แต่ไม่มีน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลหายไปไหน เฮ้ยน้องเปิ้ล เจ้าก้อนสะดุ้งตื่นและเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆก็ช่วยกันปลอบใจเฮ้ยมันก็แค่ความฝันแหละเหมือนฉันไง
เอออย่าคิดมากนะ
เจ้าก้อนยังยิ้มได้แต่ในใจมันขมุกขมัวมืดมนและออกจะเบลอๆเหมือนรูปรูปนี้ เพื่อนๆเลยพาไปหาน้องก้อนหอมเริ่มด้วยการชมเธอว่าโอ๊ยก้อนหอมเธอโคตรสวยเลยช่วยเปิดตาที่สามทำนายความฝันของเจ้าก้อนให้หน่อยนะแต่ตาที่สามของก้อนหอมกลับไม่เห็นอะไรเกี่ยวกับความฝันของเจ้าก้อนเลยแต่ดันไปเห็นภาพไอ้กรูดจิ้นกับคุณถ่านแทนแถมคุณถ่านยังเขินจนละลายด้วยเฮ้ยทั้งที่คุณถ่านโหดและดุดันจะตายขนาดมนุษย์ยังต้องหงอเลยหรือคุณถ่านใจเกเรงั้นเหรอเจ้าไข่กับไอ้นาวเลยไปถามคุณถ่านและได้คำตอบว่า
เฮ้ย ฉันว่ายายก้อนหอมนั่นเมากลิ่นห้องน้ำแล้วล่ะ เฮ้ย
ส่วนเจ้าก้อนนะคิดในใจแล้วเรื่องความฝันของเราล่ะ
จันทร์วางไข่สดใสเบิกบานไข่สดเบิกบานไข่ดาว
จากนั้นก็ลงเอยที่การทำบุญชั้นวางไข่เพื่อความเป็นสิริมงคลเรื่องร้ายๆจะได้หมดไป สบายใจแล้วก็นอนกันได้สักทีแต่มันยังไม่จบ
ไอ้นาวฝันเห็นภาพผีไอติม ตอนแรกก็เป็นแค่ภาพวาด แล้วก็ฝันต่อไปว่ามันมีตัวตนอยู่ในช่องฟรีซและกำลังจ้องมองน้องเยลลี่อยู่
เฮ้ยไม่นะน้องเยลลี่เฮ้ย
เฮ้ย ก็ทำบุญชั้นวางไข่แล้วนี่ แต่ทำไมเรื่องร้ายๆมันยังไม่จบ ทั้งสามวิตกกังวลจนเกิดความเครียดสะสม และถูกด้านมืดเข้าครอบงำ จนกลายร่างเป็นพวกคลั่งโหยหาความป่าเถื่อนและความรุนแรง พวกมันอาละวาดสร้างความวุ่นวายไปทั้งตู้เย็น แถมยังทำตัวอันธพาลหาเรื่องผ่านโลกโซเชียล จนซอและติงลี่สองพี่น้องแก๊งเวเฟอร์รู้เข้าก็รู้สึกเหมือนถูกหยาม เลยบุกมาที่บ้านแล้วซัดกันอย่างดุเดือด
ยาไข่ปีศาจ
สะใจเว้ย
ส่วนคุณฐานก็ได้แต่เฝ้าดูอยู่ห่างๆแบบรุ่นใหญ่
ไอ้พวกเด็กน้อย
แล้วเจ้าหน้าที่ เอ็ก บี ไอ ก็ปรากฏตัวในเวอร์ชั่นลายเส้น เขายืน act อยู่แป๊บหนึ่งแล้วถึงจะเข้าไประงับเหตุ แต่ก็เอาไม่อยู่ถูกซัดกระเด็นออกมา เอ็ก บี ไอ กลับมาอีกครั้ง คราวนี้สารวัตรพาหมวดเจาะมาด้วย รวมพลังกัน ไปเลย แต่ก็ยังเอาไม่อยู่อีก เหตุมันรุนแรงเกิน และครั้งสุดท้ายสารวัตรเอาจริงทั้งความเท่ ความเก๊ก และอาวุธครบมือ ดับเครื่องชนเลยละกันยา แล้วเจ้าหน้าที่ เอ็ก บี ไอ ก็ระงับเหตุไว้ได้ แต่ก็ได้รับบาดเจ็บบนใบหน้าด้วย เฮ้ย ไกลหัวใจนะ ชั้นวางไข่กลับสู่ความสงบอีกครั้ง แต่ในใจเจ้าไข่ไอ้นาวเจ้าก้อนยังคงสับสนยุ่งเหยิงแปลกๆ ไม่เป็นตัวของตัวเองมากนัก แต่ไอ้นาวยังไม่ลืมเรื่องผีไอติมบนช่องฟรีซเลยรีบฝึกวิชาอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นนินจานาว แล้วบุกเข้าไปในช่องฟรีซเพื่อช่วยน้องเยลลี่จากผีไอติม และก็ได้พบว่าน้องเยลลี่กลัวจัดจนตัวซีดกลายเป็นภาพลายเส้นไปแล้ว ไอ้นาวโกรธจัดซัดกับผีไอติมอย่างดุเดือดในอุณหภูมิที่ติดลบ จนในที่สุดก็เอาชนะผีไอติมได้ และกลับออกมาพร้อมน้องเยลลี่ ทั้งคู่ดูสดใสปิ๊งปังเหมือนความรักจะยิ่งหวานฉ่ำกว่าเดิมซะอีก เฮ้ย คู่ไอ้นาวโอเคไปแล้ว เหลือเจ้าไข่กับเจ้าก้อนที่ยังคงครุ่นคิดถึงคืนที่พวกเขาฝันร้าย เจ้าไข่กำลังกังวลว่าน้องไข่ต้มสุดที่รักจะเป็นยังไงบ้างที่ญี่ปุ่น เลยรีบวิดีโอคอลหาทันที เอ้า เธอก็รับสายแล้วก็ดูปกติดีนี่หว่า ส่วนเจ้าก้อนก็ชะเง้อมองไปที่น้องเปิ้ลที่อยู่ชั้นล่างของตู้เย็น เออ เธอก็ยังอยู่ดีไม่ได้หายไปไหนนี่ เฮ้ย น้องไข่ต้มยังปลอดภัยว่ะ อืม น้องเปิ้ลก็ยังอยู่ดีครับ
เออ เรื่องร้ายๆผ่านไปแล้วเว้ยเฮ้ย
มนุษย์เห็นแล้วก็เอ็นดูอ่ะ บอกตรง เจ้าพวกนี้มันมีความรู้สึกนึกคิด เริ่มรักเป็นกังวลใจเป็น ชักจะมีชีวิตจิตใจความรู้สึกมากขึ้นทุกที แต่สำหรับมนุษย์ เจ้าพวกนี้ก็ยังเป็นอะไรก็ตูนที่น่ารักอยู่เสมอ เหมือนพ่อกับแม่เราอะที่ไม่ว่าเราจะโตขนาดไหนก็ยังมองว่าเราเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา และถึงตอนนี้สมาชิกอะไรก็ตูนก็เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ทั้งขาประจำและขาจร และใครเป็นใครบ้างวะเนี่ย แล้วการที่เจ้าพวกนี้มีคู่ได้รู้จักความรัก มันก็เป็นอะไรที่สวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบคู่รัก หรือแบบเพื่อนก็ตาม ดีงามทั้งนั้น และเรื่องราวของพวกเขาเหล่าอะไรก็ตูน จะทำให้มนุษย์อย่างเราๆยิ้มได้ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยก็เอาไว้ดูตอนคลายเครียดก็ยังดี เฮ้ย จบแล้ว วู้
โอ้โห จบเอาดื้อๆนิทานอะไรของแกวะเนี่ยไอ้มนุษย์
เออ มั่วซั่วไปหมดหืมผมว่าวางถุงกาวลงก่อนดีกว่าครับ เฮ้ย ก็เล่าให้มันเข้ากับ fan art แต่ละรูปไง มันจะได้เชื่อมโยงกัน
เฮ้ย ตรงไหนวะ เละกว่านี้ก็โจ๊กแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันจะได้ไม่เหมือน fan art รอบที่ผ่านมาไง พวกเองลองมาคิดกันเองบ้างไหมเล่า เครียดนะเว้ย
เฮ้ย ไม่อะขี้เกียจ เอ้า
เฮ้ยนั่นใครวะ ไม่รู้ เฮ้ยแกเป็นใครวะมองอยู่ได้เปรี้ยวเหรอจะจะจะเล่นนั่นนี่มั้ง เปรี้ยวอยู่แล้วเพราะฉันคือแกไงล่ะ ฮะคือฉันเหรอหมายความว่าไงวะเสียงก็คล้ายๆคุณนาวอยู่นะครับอืม
ไว้นี่เธอเป็นใครอ่ะ ฉันก็คือเธอไงจ๊ะยายยิลลี่พูดอะไรของเธอเนี่ยไม่เห็นเข้าใจเลยฉันไปหาแฟนฉันก่อนนะ มาแล้วจ้าที่รัก
เราคือ fan art เว้ย
อ๋อ เอางี้เลยนะโอ้โห
<laughs> น่ารักจัง <laughs> น่ารักสิ ก็ฉันเป็น fan art ของเธอไงเปิ้ล
เออรอบนี้มาแปลกเว้ยเฮ้ยนึกว่าจะหมดมุกซะแล้วนะเนี่ยเฮ้ยสุดยอดเลย
เฮ้ยอย่าออกอาการให้มันเวอร์นักดิในนาวหืฉันเป็น fan art ของนายนะช่วยวางมาดให้มันนิ่งๆเท่ๆสมกับฉันหน่อยก็ดีนะ
โอ้โหมันคุมโทนเข้มเขียนว่าคุณนาวด้วยครับ ดูเท่ดีมีระดับต่างจากคุณนาวลิบลับเลยครับ
เออขอบใจที่บอกนะเจ็บจี๊ดไปถึงเม็ดมะนาว
นี่เธอแอบมองในนาวแฟนฉันอยู่เหรอ แฟนฉันตะหากย่ะ เธอน่ะคือ fan art อ้าวเหรอคนสวยมักจะขี้ลืมแบบนี้แหละจ้ะ <laughs> ฉันก็สวยย่ะเธอก็ต้องไปหาในนาวแฟนเธอที่เป็น fan art เหมือนกันสิถึงจะเหมาะ
เอานั่นก็ทะเลาะกับ fan art ตัวเองเฉย แล้วนั่น fan art ใครวะนั่ง act อยู่นั่นน่ะ
มองมาทางนี้ด้วย
อืมดูไม่ออกเลยครับหล่อเกินที่จะเป็นพวกเรา
นั่นแน่มีเล่นหูเล่นตาเอ็งเป็นใครก่อนเหอะ
อ๋อไอหมอนั่นเหรอเน่เน่เน่เขาพิมพ์บอกไว้ตอนส่งรูปมาเว้ยเน่เน่ดู เขาพิมพ์ว่านาว
ฮะป้าด
เฮ้ย
fan art ฉันนะนะ
เฮ้ยเฮ้ยไปขนาดนั้นได้ไงวะ เอาหลับไปแล้วสงสัยจะนั่งนานอืม
อย่า อย่าเฮ้ย
เย้ย
อะไรวะเนี่ย
อย่า เฮ้ย
เฮ้ยนั่น fan art คุณทาน
โอ้โหเฮ้ยวาดมาสตาแดงแป๊ดเป็นฐานปีศาจเลย
หน้าอย่างโหดเลยครับ
อย่าอาละวาดต่อ
fan art คุณทานอาละวาดแล้ว
fan art คุณฐานอาละวาดแล้ว
อย่า เฮ้ย
เฮ้ย fan art มันทำไม่เกี่ยวกับฉันนะ
Charcoal Fire
มาทรงนี้เอ็ก
มาทรงนี้เอฟ
บี ไอมาแน่
บี ไอมาแน่
เฮ้ยดูนั่น พวกเรา fan art เอ็ก บี ไอ
มาเลยไม่กลัวเว้ยเฮ้ย มาเลยมาเลย come on come on
วินั่นนั่นมี fan art เอ็ก บี ไอ มาอีกตัวแล้วครับ เอ็ก บี ไอ รวมพลัง
มาเลยไม่กลัวเว้ยเฮ้ย
ยา
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอย่างมัน
มาเลยมาเลย
ใส่กันยับซัดกันนัวเชียร์ใครดีครับ
เชียร์ฝั่งชนะเว้ย
โอเครู้เรื่องมันนี่ไว้ fan art สู้เฉยเลยเฮ้ยเอาก็ไปซัดก็ไปซัดก็ไปเอ้ยเฮ้ยนี่พวกแก
เอาเข้าไปอัดเข้าไป โอ้โหตุ้มตามตุ้มตาม
เฮ้ย นี่ เฮ้ย เออ สงสัยกำลังหลุดเข้าไปในจินตนาการกันอยู่สินะเนี่ย เอ้ย เจ้าพวกนี้ <laughs> เฮ้ย เหมือนเด็กๆชะมัดเลย
เออเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอ้ยซัดเข้าไปซัดเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปไอ้โหย
อืม เห็นแล้วก็นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆเลยว่ะการมีจินตนาการเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างดูสนุกไปหมดเลยนะ
สุดยอดฮีฮีเอาเข้าไปเอาเข้าไปเออเออเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอ้ยซัดเข้าไปซัดเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปไอ้โหยสุดยอดฮีฮีเอาเข้าไปเอาเข้าไปเออ
<laughs> อืม